เอาไปดูข่าวแรกวันนี้ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะถ้าย้อนหลังกลับไปเมื่อปีหกสามเป็นข่าวสะเทือนขวัญเลยนะครับ เรื่องราวของผอ.ท่านหนึ่งคือผอ.กอล์ฟนะฮะคือแกเนี่ยไปก่อเหตุนะครับเข้าไปก่อเหตุชิงทองนะฮะคือเข้าไปคนเดียวแล้วก่อเหตุนะฮะมีการยิงไปหลายนัดและมีผู้เสียชีวิตด้วยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
วันนี้นะฮะศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกครับ ท่านได้นัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกานะครับคดีที่นายประสิทธิ์ชัยเขาแก้วหรือว่าในกอล์ฟนะฮะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นอดีตผอ.โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งครับในจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งในขณะนั้นนะครับบุกเข้าไปชิงทองในร้านทองออโรราที่ห้างสรรพสินค้านะครับที่จังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ เก้า มกราคมปี หกสาม หลังจากนั้นนะครับไปยิงพนักงานร้านทองนะฮะรปภ.รวมไปถึงผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในห้างเสียชีวิตไปทั้งหมดสามรายด้วยกัน แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บนะอีกสี่ราย หลังจากนั้นครับผอ.กอล์ฟนำทองคำไปทั้งหมดสามสิบสามเส้นนะครับมูลค่ากว่า หกแสนหกหมื่น บาท คือท่านเนี่ยนะฮะก็ตัดสินนะครับคุณผู้ชมครับ ในฐานความผิดฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่นชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนและความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนนะฮะ คือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางผอ.กอล์ฟนะครับยื่นอุทธรณ์ขอลดโทษนะครับศาลท่านเองก็พิเคราะห์แล้วนะฮะก็เห็นว่าโจทก์นะฮะและโจทก์ร่วมมีพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และพยานแวดล้อมกรณีมาสืบให้รับฟังได้อย่างมั่นคงนะครับว่าจำเลยนั้นเป็นคนร้ายนะครับที่ใช้อาวุธปืนนั้นยิงผู้ตายทั้งสามและผู้เสียหายหลังจากนั้นครับชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำของโจทก์นะฮะแล้วหลบหนีไป จำเลยนะครับไม่ได้เข้ามอบตัวต่อเจ้าพนักงานและสารภาพความผิดแต่ตำรวจเนี่ยนะครับไปรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับเองนะครับดังนั้นการที่จำเลยรับสารภาพเป็นเพราะเกิดจากการจำนนต่อหลักฐาน ลักษณะของการกระทำความผิดจึงเป็นไปโดยอุกอาจ ไม่ยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมือง เป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมทารุณไร้มนุษยธรรมก่อให้เกิดผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม พฤติการแห่งคดีนี้เนี่ยนะครับจึงเป็นเรื่องร้ายแรงแม้จำเลยชดใช้ความเสียหายเพื่อบรรเทาผลร้ายแต่ก็ไม่เป็นผลเอ่อไม่เป็นเหตุผลนะฮะเพียงพอที่จะลดโทษได้นะครับพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้ประหารชีวิตครับ เนี่ยนะฮะ ก็มีรายงานนะครับว่าวันนี้ศาลเบิกตัวผอ.กอล์ฟไปที่ศาลก่อนอ่านคำพิพากษานะครับผอ.กอล์ฟเองก็มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่สั้นๆนะครับ โดยบ่นบอกว่าแว่นสายตาที่ใช้อยู่สภาพไม่ทนทานอยากเปลี่ยนแว่นใหม่ เนี่ยครับ ก็ล่าสุดนะครับศาลฎีกา พิพากษามาแล้วนะครับคือ
ประหารชีวิต
ยืน นะฮะก็คือประหารชีวิตนะครับ